มีคนมาสรรเสริญผมว่าเป็นทนายแก่นะ <laughs> ผมไม่ได้แก่นะอายุเยอะแค่นั้นเองนะ ทนายอายุเยอะนะเขาบอกว่าผมนี่เอาตัวบทกฎหมายเป็น ที่ตั้งเป็นหลักนะ แน่นอนนะนักกฎหมายก็ต้องเอากฎหมายเป็นหลักสิจะเอาอะไรอ่ะจะเอาลูกมั่วเหรอเป็นหลัก <laughs> ไม่ไปบอกว่าไปปกป้องพวกยูทูบเบอร์ผมอยู่ฝ่ายนี้นะผมเห็นดีเห็นงามกับเขานะเหมือนกับคลิปวันนี้นี่ยอดนักสู้นะเนี่ย ฟังคลิปนี้ก่อนคุณจะเข้าใจเพราะว่าไอ้ที่บอกว่าไม่เห็นแก่สังคมไม่ดูสังคมอะไรของคุณนะ สังคมนี่ อย่างที่คุณคิดนะก็คือ ไปคิด ให้ฝ่ายเดียวนะ ในกฎหมายเองก็ยังบอกว่านี่ผิดนะ นี่ผิด แล้วในกฎหมายก็มาจากไหนมาจากสังคมนะมาจากการ จัดระเบียบของสังคมนี่แหละนะการเอาของเขาไปนินทานะ มันก็ไม่ถูกต้อง นะ มันไม่ได้ดีขึ้นมาหรอกนะให้คนยอว่าตัวเองเป็นคนดีคงไม่มีใครยอนะว่าโอ้โหโดนเขาขอเงินกิน นั่นซื้อนั่นซื้อนี่ก็เห็นไม่แจกเขาก็ขอมันก็ธรรมดา ก็ไม่บอกว่าเขาหลอกลวงเหรอ แล้วมีคลิปเยอะนะเขาส่งมาให้ผมนี่เห็นบอกว่าจะคุยกับใครอ่ะ18บวกเนี่ยของใคร อย่าให้รอให้ฝ่ายชายเข้ามาแฉสิแฉเองสิถ้าเก่งนะ ไหนบอกว่าเป็นฝ่ายคนดีมีคุณธรรม ไปลองนี่ตัวเอง แชท18บวกกับใครอ่ะเอามาแฉเองอย่าไปรอให้น้องเขาแฉนะอีกอย่างหนึ่งนี่ผมดูแล้วนะว่า ยูทูบเบอร์เนี่ย <coughs> ส่วนมากยูทูบเบอร์เนี่ยเขามีสังคมของเขานะ เขาอยู่ในสังคมของเขาอยู่ในกลุ่มของเขา ส่วนมากไอ้ที่มีเรื่องมีราวกันนี่เพราะคนอื่นแถเข้าไปหาเขาอะนะ ต้อง อย่างนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมมองเป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มนักสู้นะเขาทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเขาโดยการถ่ายทอด ชีวิตถ่ายทอดการทำงานของเขากลุ่มของเขาวิธีการของเขานะวันนี้ก็มีการเปิดตัวกาแฟ เพื่ออะไร ไชยพลนี่เป็นนักสู้นะแล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นนักสู้ทั้งหมดเพราะอะไร เพราะเขาสู้เพื่อต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ เขาไม่ได้มาตำหนิตีเตียนคนอื่นมาพูดแต่เรื่องคนอื่นนะเดี๋ยวอย่างนั้นผิดอย่างนี้ผิดความจริงคืออะไรมาติเตียนมาพูดนั่นพูดนี่คือหาเงินเหมือนผมนี่แหละผมก็หาเงินนะ ยอดวิวเยอะๆก็ได้เงินเยอะนะ เพียงแต่ว่าผมอยู่กลุ่มนี้ ผมอยู่กลุ่มที่เห็นว่าเขาสู้นะส่วนกลุ่มที่คอยกันแน่กันแหนแต่ชาวบ้านมาว่าคนนั้นทีคนนี้ทีเนี่ยผมไม่รู้จะไปปกป้องทำไมพวกนั้นนักกฎหมายอยู่ในนั้นมีเหลือไหมล่ะฮะ ไม่เหลือไหมในกลุ่มนั้นน่ะ มีแต่โอ้โหขนาด <laughs> บอกว่า เอาสังคมเป็นหลักเหมือนสอดนี่มันได้ออกมาเลยนะโอ้ใจผมอยู่กลุ่มนั้นเหรอผมอยู่กลุ่มไหนผมก็ปกป้องกลุ่มนั้นนะ <laughs> แล้วกลุ่มนี้เขาเป็นนักสู้ แต่ละวันผู้ชายไปทำงาน ทำปูนทำนั่นทำนี่เพราะอะไรหนึ่งประหยัดค่าแรงที่จ้างคนงานมาเขาทำเองได้สองคอนเทนต์ที่ทำนี่คือทำงานนั่นแหละเป็นคอนเทนต์เลยนะเขาก็จะแลกสองจังหวะจากค่าแรงไม่ได้ค่าแรงใช่ไหมมันก็จะได้ค่าวิวคนชมวิวอาจจะได้เยอะกว่าค่าแรงด้วยซ้ำไปค่าแรงวันละ300 350ใช่ไหม เขาอาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ดูสิช่อง YouTube ของแต่ละคน ผู้หญิงจับแทนผู้ชายผู้ชายลงไปทำงานน่ะ แต่ละวันบางวันนี่200,000วิวก็มีฝ่ายคุณมีไหม <laughs> เขาหาอะไรเขาหาด้วยความพอใจ FC เขาดีอกดีใจที่YouTube ของเขานี่ต่อสู้ เพราะอะไร การไปอยู่ที่จำปาดงเนี่ยไม่ได้หอบเงินไปนะ ไม่ได้มีแหล่งเงินไม่ต้องไปกู้ใคร เขาไปเขาก็ทำงานแลกเงินมาได้แต่ละเดือนก็ค่อยขยับไป เดือนนี้พอได้เก็บออมกันลงไฟเขาก็ลงไฟเพื่อการพัฒนางานของเขานะพอเขาเก็บเงินค่าลงไฟกันก็บอกว่าไปบังคับไปเรียอะไรไปนั่นไปนี่คนจะใช้ด้วยกันเขาก็ออกเงินกันมันธรรมดานะ คนที่ไม่มีประโยชน์เลยนี่คือพวกคุณนะ <laughs> จริงๆนะผมมองเป็นไม่มีประโยชน์นะพวกคุณนะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองนอกเมืองไทยหรอก <laughs> แล้วอยู่เมืองไทยนี่เขาสู้ไปเพราะอะไรคนเรามันต้องอยู่ต้องกินต้องทำเมื่อจะทำธุรกิจในตรงนี้ แต่ไม่มีเงินใช่ไหมวิธีทำก็คือขายความรัก ก็คือเขารักเขาชอบเขาก็มาดูก็ได้เงินนะต่อไปก็ลงไฟลงบ้านน็อกดาวน์ลงนั่นลงนี่เขาก็ถ่ายเรื่องมีความสุขเขาไปดูในช่องเหล่านี้จะมีความสุขนะไม่ใช่ว่าเข้าไปโอ้โห แฉนั่นแฉนี่แฉโอ้ทำท่า คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี ตะพึดเลยผมเห็นช่องฝั่งนู้นเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างเดียว ไม่เคยพูดเรื่องคดีครับเพราะคดีพูดไปแล้วมันไม่มีทางไปแล้ว ถ้าพูดกับทนายทนายบอกว่าอะไร โอ้ย คุณถามทนายคนนี้ที่เขาไปก่อนเลยอย่างเขาบอกคดีไม่มีปัญหาที่มีปัญหาคือชัยพลเดี๋ยวมีคลิปหน้านะผมจะบอกว่าชัยพลเป็นคนมีปัญหาอะไรนะ <laughs> แต่คลิปนี้เนี่ย มาพูดถึงยอดนักสู้ที่เป็นยูทูบเบอร์ก่อนเขาทำมาหากิน ยังไงอ่ะ จะบอกว่าเร่ร่อนพเนจรไป มันก็ไม่ใช่ไม่เชิงการไปทำมาหากินเนี่ยแม้แต่ไปรับจ้างในกรุงเทพก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่เช่าห้องอยู่นี่เหมือนกันเขาพัฒนาการด้าน YouTube ของเขา ทำยังไงคนจะรักคนจะชอบคนจะติดตามเขาหาวิธีการสอนกันในกลุ่มนะ ไม่ใช่ว่าเหมือน โอ้พวก จอมติทั้งหลายนะเทวดาทั้งหลายนี่ติอย่างเดียวติจนไม่มีคนดูแล้วพวกคุณน่ะ เลี้ยงอย่าว่าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลยเลี้ยงหมาที่บ้านก็ไม่รู้มีเงินให้ไหมนอกจากไปทำอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นก็ดีครับนี่คนที่ว่าผมนี่เพิ่งขึ้นมาเห็นยอดหมื่นนี่ไม่เยอะนะยังไม่ไปไกลนะ ถ้าเหมือนช่องนิวช่องอะไรเขาเนี่ยโอ้เขาอยู่จน มั่นคงแล้วขนาดมั่นคงเขายังไปหาทางอื่นเลยเขาไม่มาแซะพวกนี้พวกนี้เขาไม่กลัวนะผมบอกเลยเขาไม่กลัวที่จะไปขายหน้าขายนั่นขายนี่คุณอยากขายคุณขายไปเลย ไอ้ที่พูดมาช่องน้องแอนน้องอะไรเนี่ยพูดมาเขายิ่งรัก ชาวบ้านเขายิ่งรักเพราะอะไรก็คุณไม่บอกจะจ่ายเงินจะให้เงินหรือให้เป็นตัวอย่างแล้วให้คนนั้นทีคนนี้ทีให้แต่ละทีฝากเงินไปกับยายซอนะ ค่านั้นค่านี้ค่านี้ค่านี้ให้คนนั้น1,000ให้คนนี้ก็คุณให้เขาอยู่แล้วเขาจะพูดมันก็ผิดอะไรอ่ะเขาบอกว่า มี อยากสนับสนุนนั่นนี่มันก็ธรรมดาหรือจะผิดกฎหมาย <laughs> จะให้นักกฎหมายบอกว่าผิดกฎหมายเหรอเขาไม่ได้หลอกลวงคุณคุณต่างหากที่เอาเหยื่อล่อวิธีนี้ไปพอได้แชทเข้ามาก็มา ทำคอนเทนต์ ยังคอนเทนต์ที่เขาส่งมาให้ผมน่ะแชทมีเยอะแชทไปหาน้องอิสระน่ะ บอกคุณครูเขาด้วย มีอะไรในนั้นน่ะ <laughs> เขารู้กันหมดนะแต่ผมถามพวกผมว่าผมทำไหมเอาอะไรมาเปิดเผยไหมไม่หรอกเพราะมันมีประโยชน์ต่อสังคมนะคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำกันไป แต่ สิ่งที่ ยูทูบเบอร์กำลังทำกับหัวหน้าเขาพาทำเนี่ยก็คือการดิ้นรนเพื่อจะยืนบนขาตัวเองได้ไม่ได้ คิดตั้งแต่ว่า ผู้ใหญ่ใจดีจะจ่ายไม่วิธีการทำงานของเขาคุณดูเลยวันนี้เนี่ยเปิดกาแฟมานี่รับรองยอดขายถล่มทลายไม่จำเป็นต้องเปิดรับบริจาคครับ เขาจะซื้อกาแฟนี่แหละสร้าง พญานาคเดี๋ยวช่องผมก็จะช่วยเขาขายผมนะไม่ให้เบอร์ใครก็เหมือนกับเมเดเขาแหละก็ให้เบอร์นู่นแหละแต่เพียงแต่ว่าดูช่องผมแล้วอยากอุดหนุนในการสร้างพญานาคนี่ ก็ซื้อกาแฟไงก็แค่นี้นะผมไม่ได้ทำอะไรมากไม่ได้เปิดรับบริจาคพอให้ต้องตรวจสอบนะ ก็ธรรมดาคนรักชอบกันสนับสนุนกันมันเรื่องธรรมดาเนี่ยผมมีวิธีการของผมแล้ว แล้วก็เหลือแต่พวกคุณนะว่าเอ๊ะมีอะไรจะ ยาใส่กันไหมเนี่ย นอกจากไปว่าคนนั้นทีวันนี้นี่มีว่านะเดี๋ยวก็มีแล้วว่าใช่ผลแต่งตัวหล่อนะแต่ก่อนก็หล่อมานานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งกินกาแฟหล่อน่าจะมีอย่างนี้ด้วยไหมเนี่ย เนี่ยก็ได้แค่นี้ผมเห็นช่องอลิมิตงมิเต็ดน่ะที่ไปบอกว่าเขา ปอกเปลือกมะม่วงหล่นลงน่ะเราไปใช้ยูทูบเบอร์ไปกวาดทิ้งเนี่ยอย่างนั้นก็ยังมาเขียนเป็นข่าวเพราะให้คนดูเป็นหมื่นสองหมื่นน่ะ มันได้ประโยชน์กับสังคมไหมมันไม่มี มันไม่สร้างสรรค์นะบอกเลยช่องเนี่ยดูไปดูมาทำไมเขาเลือกฝ่ายกันผมถึงเลือกฝ่ายกับเขาเพราะว่าฝ่ายนั้นมันไม่สร้างสรรค์ ไม่สร้างสรรค์ครับ ถ้าบอกว่าสร้างสรรค์อะไรยกตัวอย่างมาหน่อยสิ เหมือนกับเรื่องคดีเหมือนกันตำรวจออกหมายจับแล้วมันผิดแน่นอนเนี่ยเห็นไหม มีตรรกะแค่นี้ไม่มีตรรกะไปว่า วันนั้นวันนี้คนนี้พูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้ทำไมน้องหายเวลาไหน มันเขาน่าจะได้ทำไหมคุณเคยพูดถึงเรื่อง เหตุผลเหล่านี้ไหมนอกจากคำว่าออกหมายจับเชื่อตำรวจ ผิดแน่นอน เห็นแต่พูดอย่างนี้นะ วันนี้นี่มาพูดมาแก้ตัวนะอยากจะเน้นให้คุณพวกคุณทั้งหลายเนี่ย ได้ดูเลยเด็กพวกนี้นี่ พี่ๆน้องๆที่อยู่จำปาดงนี่เขานักสู้เขาหาเงินด้วยความบริสุทธิ์ใจส่วนคุณจะทำท่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีเอาเงินโปรยนะมันเรื่องของคุณ แต่คุณเอามาเปิดเผยน่ะอยากให้ตัวเองเป็นเทวดาเป็นนั่นเป็นนี่ถูกสังคมหลอกลวงอย่างนั้นเหรอถูกยูทูบเบอร์หลอกลวงตลกนะ ตลกบอกเลยตลกนะ <laughs> แต่คุณอยากทำอย่างนั้นต่อไปก็ได้ก็ แนะนำนะมีคลิปอีกเยอะแยะใช่ไหมที่เก็บไว้นะเอามาแฉครับเอามาแฉ ที่บอกว่าคุยกับน้องเขา18บวกก็เอามาแฉถ้าเก่งนะโอเค นะแต่ว่ามาย้ำในวันนี้ว่าพวกยูทูบเบอร์ที่จำปาดงนี่น่ารักเป็นนักสู้นักต่อสู้เพื่อครอบครัวเขา นะ ส่วนจะไปหลงขอเงินใครหรือเปล่านี่ ผมก็บอกเหมือนเดิมไม่ผิดกฎหมายนะ ขอก็ได้เดี๋ยวผมก็ขอเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ